วินัยพระสุคต ความหมายของพระสุคตคืออย่างไร และพระธรรมวินัยของพระองค์มีความลึกซึ้งอย่างไร จากการสนทนาสุคตสูตรที่มสพ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
การที่จะค่อยๆเข้าใจ ในความเป็นพระสุคตหรือความเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและเห็นถึงความประเสริฐยิ่งของพระธรรมที่พระองค์ทรงแสดงซึ่งเป็นวินัยของพระสุคตคืออย่างไรครับ
ไม่ละเลยสักคำหนึ่งซึ่งเป็นประโยชน์อย่างยิ่งที่เห็นความลึกซึ้งอย่างยิ่งของพระธรรมโดยเฉพาะเป็นคำที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสด้วยพระองค์เอง จะไม่ลึกซึ้งได้ยังไง แต่ว่าถ้าไม่เข้าใจเลยนับถือพระพุทธศาสนาแต่ถามว่ารู้จักพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไหมจะตอบว่ายังไง นั่นก็คือว่าไม่ลึกซึ้งแล้วจะเอาอะไรไปดำรงพระศาสนา เพราะฉะนั้นเพียงแต่คิดตามที่พระองค์ได้ตรัสไว้นี่แหละค่ะก็ต้องเป็นผู้ที่ละเอียดอย่างยิ่งว่าถ้าไม่เข้าใจคำที่พระองค์ได้ตรัสไว้จริงๆจะไม่เห็นความลึกซึ้งของพระองค์เลยเพราะฉะนั้นคนที่จะเห็นความลึกซึ้งต้องเป็นผู้ที่เข้าใจแต่ละคำพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เสด็จไปดีแล้วไปไหนคะที่ดีแล้ว ดีที่สุดคือไม่มีกิเลส ประเสริฐยิ่งกว่านั้นก็คือว่าประกอบด้วยพยานต่างๆซึ่งสามารถจะเป็นประโยชน์ที่จะให้คนได้เข้าใจพระธรรมด้วย เสด็จไปสวรรค์บ้างหรือเปล่า แสดงธรรมะด้วยหรือเปล่าที่นั่นโปรดพระพุทธมารดาที่ไหนถ้าไม่ถึงความประเสริฐเลิศอย่างยิ่งประกอบด้วยพยานต่างๆจะเป็นอย่างนี้ได้ไหม เพราะฉะนั้นไม่ว่าโลกไหนทั้งโลกกี่โลกก็ตามที่มีโอกาสได้ยินได้ฟังพระธรรมพระองค์เสด็จไปดีแล้วประการหนึ่ง นอกจากว่าหมดกิเลสแล้วก็ยังเสด็จไปดีแล้วด้วยการทรงแสดงพระธรรมให้คนอื่นได้สามารถที่จะเข้าใจสิ่งที่ลึกซึ้งยิ่งค่ะมากถ้าไม่เข้าใจจริงๆนะคะไม่สามารถที่จะรู้ได้ว่าพระธรรมลึกซึ้งยากที่จะรู้ได้โดยเฉพาะหนทางละกิเลสกิเลสนะมีมากแต่หนทางละสิคะ ไม่ง่าย เพราะว่าถ้าไม่เห็นกิเลสจะละกิเลสได้อย่างไร บารมีทั้งสิบ ขาดไม่ได้เลยสักอย่างเดียว แม้แต่ในเบื้องต้นนะคะรู้พระคุณจึงศึกษาใช่ไหมคนที่ไม่ศึกษาเนี่ยรู้คุณหรือเปล่าแค่นี้ค่ะต้องเป็นคนที่ตรง รู้คุณจึงศึกษาเห็นคุณว่าธรรมะละเอียดอย่างยิ่งเพราะฉะนั้นจะศึกษาเพียงคร่าวๆเหมือนเข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างไปหมดเนี่ยเป็นไปไม่ได้แม้คำเดียวยังต้องไตร่ตรอง แล้วนะคะไตร่ตรองอีก อย่างนี้แล้วนะคะเข้าใจตรงนี้แหละยังต้องเข้าใจตรงโน้นอีก เพราะแม้แต่การละกิเลสเดี๋ยวนี้มีหรือเปล่า ศึกษาจากหนังสือตำราทั้งหมดอยู่ในนั้นหมดเลย แต่ถ้ารู้ว่าทุกคำเนี่ยกล่าวและก็จารึกไว้เป็นตัวหนังสือ เพื่อที่จะได้ไม่ลืมสามารถที่จะทบทวนได้แล้วแต่จะเป็นโดยวิธีใดก็ตามแต่เพื่ออะไรเพื่อเข้าใจสิ่งที่มีเดี๋ยวนี้ จริงไหม เดี๋ยวนี้มีอะไรแล้วไม่ศึกษาและจะรู้ความจริงได้ยังไง ว่าพระธรรมทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ขณะนี้เท่านั้นแต่ละหนึ่งขณะแต่ละหนึ่งขณะซึ่งผ่านไปเร็วสุดที่จะประมาณได้ เพราะฉะนั้นความละเอียดเนี่ยค่ะยิ่งละเอียดยิ่งเข้าใจถูกต้องเป็นการละความไม่รู้ และก็คิดว่าธรรมะง่าย ไม่ต้องศึกษาก็ได้ บางคนก็บอกว่าสมัยโน้นกับสมัยนี้เหมือนกับเป็นคำที่ตายแล้วสำหรับคนยุคโน้นซึ่งตายกันไปตั้ง สองพัน ปีก็แล้วแต่แต่นั่นหรือคนที่รู้จักพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ปรินิพพานแล้วไปพร้อมกับพระองค์เลยหรือว่าเดี๋ยวนี้ธรรมะเดี๋ยวนี้ก็เป็นสิ่งที่พระองค์ตรัสรู้และทรงแสดงไม่ว่าเพื่อใครในกาลไหนสมัยไหนไม่มีใครทันสมัย เพราะผู้ที่เข้าใจธรรมะเท่านั้นนะคะกว่าจะทันสมัย ไม่ใช่ทันได้อย่างรวดเร็วค่ะเพราะเหตุว่าสมัยผ่านไปเร็วมากแต่ละหนึ่งขณะเป็นสมัยหนึ่งสมัยหนึ่งซึ่งความจริงนะคะละเอียดยิ่งกว่านั้นอีกที่ว่าหนึ่งสมัยของชาวโลกเป็นสมัยที่ละเอียดยิ่งและใครจะทันสมัยนั้นที่ละเอียดกว่าที่ชาวโลกจะคิดเพราะฉะนั้นเป็นเรื่องที่กว่าจะเห็นพระคุณได้นะคะต้องเป็นผู้ที่เคารพจริงๆเห็นประโยชน์จริงๆไม่ใช่เพียงแต่บอกว่านับถือพระพุทธศาสนาแล้วไม่ฟังเลย เชื่อใครก็ไม่รู้ แล้วก็ยังไม่ไตร่ตรองด้วยว่าเป็นเหตุเป็นผลหรือเปล่าแต่ทุกคนก็มากด้วยความไม่รู้เป็นสิ่งที่น่าเห็นใจค่ะต้องเป็นอย่างนี้แม้เราเอง จริงไหมก่อนนั้นทำอะไรมาบ้างลองคิดดูถึงความไม่รู้และความงมงายต้องมีแน่ๆกราบไหว้โน่นกราบไหว้นี่ต้องมีแน่ๆน้อยหรือมากก็แล้วแต่แต่พระธรรมที่ทรงแสดงเนี่ยค่ะก็ทำให้รู้ว่าความจริงประเสริฐที่สุดเพราะว่ามีเดี๋ยวนี้แต่ยากที่จะรู้ได้ จะรู้ไหมล่ะได้ยินคำนี้ว่า ยากที่จะรู้ได้เนี่ยจะรู้ไหม อยู่ที่แต่ละคนพอยากที่จะรู้ได้ก็เลยไม่สนใจ กับยากที่จะรู้ได้แต่รู้ได้เห็นไหมคะยากที่จะรู้ได้แต่รู้ได้ เพราะฉะนั้นรู้อะไรรู้สิ่งที่จริงที่สุดเปลี่ยนแปลงไม่ได้เลย ไม่ว่าที่ไหนทั้งสิ้น สามารถที่จะรู้ความจริงนี้ได้เพราะฉะนั้นความจริงที่ถูกปกปิดไว้นานแสนนานอยู่ตรงนี้เอง กว่าจะค่อยๆเปิดเผยตรงตามทุกคำที่พระองค์ได้ทรงแสดงต้องเป็นผู้ที่รู้แบบแผนของการแสดงธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ใช่ตัวเองนะคะแบบแผนของตัวเอง ให้ใช้วิธีลัดอย่างนั้นอย่างนี้ให้ทำอย่างโน้นอย่างนี้นั่นไม่ใช่ผู้ที่รู้จักพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพราะฉะนั้นทุกคำต้องศึกษาโดยละเอียดจริงๆเคารพไหมคะอย่างนี้นับถือหรือเปล่าอย่างนี้ถ้าไม่อย่างนี้ก็เคารพหรือเปล่านับถือหรือเปล่าต้องเป็นผู้ที่ตรง